วันนี้เอาเงินบริจาคทั้งหมดนะครับมาซื้อของเพื่อจะส่งไปน้ำท่วมที่หนองคาย ตอนนี้เรามีส่งไปหนองคาย แล้วก็ทางคุณปองมีส่งบางส่วนไปอยุธยาแล้วก็ไปช่วยในหลายๆจุดนะครับ วันนี้เราก็เอาเงินบริจาคทั้งหมดที่ได้มาซื้อเพื่อจะส่งอาหารต่างๆนี้ไปทำปรุงสดหน้างานครับที่หนองคายครับ
นี้นั่นมันทำนะเรื่องคาม
เออเออใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูไซส์นี้ฝั่งนู้นว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ไอ้นี่แปดสิบห้า ร้อยร้อยร้อยห้าบาท นี่ก็ถูกกว่า แต่ว่ามีสองไซส์ เอาไปพันนึงอ่ะพันใบอ่ะ
เออพันสองเนี่ย
โอเคพันสอง
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่หมดครับโอ้ยยังไม่ได้เก้าเอง เนี่ยในมือปองเนี่ยสิบพอดี เนี่ยเพิ่งได้ห้า
เลมอนและเฟอร์รารี่พร้อมของแห้งเครื่องปรุงเครื่องดื่มนำเข้ามากมาย และความพิเศษเมื่อลูกค้าสมาชิกช็อป
รั่วรั่วรั่วไม่สุญญากาศ
รั่วเก็บไม่ได้ เก็บเลยรั่ว
เอาอย่างอื่นนะ
อะไรที่ไม่ต้องหัก
ดูสุญญากาศ
นี่เราเกิดในห้องเนี่ย
ดูดูถุงไหนเก็บบ้างก็ได้เพราะไส้กรอกไก่ ใช่ครับ
มานี่โอเคอ่า อย่างนั้นก็ยกเลิกคันนู้น เอาคันนู้นมาต่อคันนู้นไม่ต้องใช้
ไก่สับไหมอ่ะป้า นี่ใส่ร่องนี้เลยอ้น
เนี่ยมาใส่นี่แล้วก็เลิกยกเลิกคันนู้นจะได้เสียน้อยหน่อย เออ
อ่า ขอพี่รถขอกระหล่ำปีมา เท่าไหร่นะ เอาขอขอไป
ช่างด้วยนะครับ
นั่งนั่งด้วย
เพื่อจะได้รู้ว่าโอ้ไม่ได้ช่วยเข็น
ผมไม่ได้ทำงาน
เออ
อย่าเอาถึงนู่นเลย
สองอ่ะโอเค ไม่แยกกันไปจะได้เร็ว ไอ้รถไปเอาตันไล กด เอาแบบว่า เป็นถุงละโลอ่ะ เออป่นใส่เขียวเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนก็ได้ไปทีละคันไม่เป็นไร
ไม่มีน้ำตาลแยก
แยกเป็นพริกกันทีนี้
ครับ
เป็นแกลลอนหรือเป็นแบบไหน
เอาแกะเอาห้าลิตร เออ นะ เอาเอามาสองโลอ่ะถุงละโลได้ไหม